1 ชั่วโมง ทำไมไม่รีบรักษาข้าเลยล่ะ นิ่วในไตที่รุนแรงจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด ในโลกนี้การผ่าตัดดังกล่าวอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ แต่โชคดีที่ยังมีการรักษาด้วยวิธีกระจายตัว ในปัจจุบันคลื่นเสียงอัลตราโซนิกผ่านเข้าไปในก้อนหินและบีบทำให้มันแตกได้ หลังจากนั้นเศษหินจะถูกขับออกจากร่างกายทางปัสสาวะ แต่นี่ก็เป็นไปไม่ได้เลยในโลกนี้ แต่ถ้าเจ้ามีความแข็งแกร่งภายในก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามการบดนิ่วต้องมีความแม่นยำ เพราะไตเปราะบางกว่านิ่ว หากไม่แม่นยำพอก็อาจจะแตกแล้วตายได้ ดังนั้น เพื่อการรักษาความเจ็บปวดขององค์หญิง ข้าต้องการผู้หญิงที่มีทักษะศิลปะการต่อสู้ขั้นสูง แม้ว่านางจะไม่เก่งเท่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคน แต่ก็ควรอยู่ใกล้นาง องครักษ์มานี่สิ ไปถามป้าหนิงเจีย ครึ่งชั่วโมงต่อมา หนิงเจียน้องสาวของกษัตริย์ ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ชั้นนำ ครูสอนศิลปะการต่อสู้คนแรกขององค์หญิงหนิงฮั่น น้องสาวของจั่วซี อดีตรัฐมนตรีของศาลาเทียนหยาไห่ และโสดมาตลอดชีวิต ใช่ นอนตะแคงแค่นี้พอ ข้าจะเริ่มแล้ว เส้นหลังเริ่มทำการรักษาอย่างเป็นทางการ ณ เมืองหลวงของแคว้นคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวน ชื่อเสียงของคุณนางซูหนานนั้นแย่มากและฉาวโฉ่เขาไม่เพียงแต่มีชีวิตที่ฟุ่มเฟือยและตัณหาตามผู้หญิงเท่านั้น เขายังคุกเข่าและเลียกษัตริย์โดยไม่มีหลักการใดๆ ในฐานะผู้นำของกลุ่มทหารผ่านศึก จริงๆ แล้วเขาสนับสนุนการยอมจำนนโดยตรง ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในเชิงหญิง ขุนนางผู้มีประสบการณ์ ตอนนี้ขุนนางเก่าก็วางแผนที่จะเชื่อมสัมพันธ์กันอย่างลับๆ เพื่อเลือกตระกูลจีนเป็นผู้นำคนใหม่ ดันไป ดันให้ไว ยิ่งโดดเด่นยิ่งตายไว ขุนนางซูหนานแห่งเจี้ยนหยวน ทางด้านขวาคือกระจกจากการประมูลของสมาคมเทียนเต้า ด้วยการใช้เหรียญทองจำนวนมากต้องมีสำหรับครอบครัวเศรษฐีชั้นนำ ทางด้านซ้ายเก้าอี้เสริมสวย เพื่อให้ทุกคนลดความระมัดระวังตัวเอง และทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองแก่ ซูหนานผู้มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมักจะย้อมสีผมสีดำของเขาให้เป็นสีขาวอยู่เสมอ ดังนั้นคนจำนวนมากจึงเรียกเขาว่าซูไปโท ท่านพ่อคืนนี้ฝ่าบาทเรียกเส้นหลาง และเจ้าสัตว์หลายนี้เปิดเผยว่าเขาจะฆ่าตระกูลซูของเรา อ๋อ เขาทำเพื่อปกป้องตนเอง เดิมทีเจ้าชายและองค์ชายสามไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในฐานะแขกของมณฑล แต่ทันทีที่เส้นหลางประกาศสงคราม ทั้งสองก็อยู่ชั่วคราว นั่งรอบนภูเขาและชมการต่อสู้ระหว่างเสือ อย่างไรก็ตามเราต้องจำบทเรียนที่เรียนรู้จากเมื่อ 20 ปีก่อนเสมอ ตระกูลซูของเรามีความมั่งคั่งและมหาศาลไม่จำเป็นต้องคาดเดาอีกต่อไป ท่านพ่อเซินหลางยังคงพูดถึงการจู่โจมของข้าในคฤหาสน์ซวนบูต่อหน้ากษัตริย์ในวันนี้ด้วย แล้วฝ่าบาททรงมีคำถามประการใดหรือไม่ ไม่เลย นี่ไม่ดีเลยฝ่าบาทไม่ถามดีๆเขาก็จะสงสัย เจ้าแน่ใจหรือว่าจดหมายลับถูกเผาแล้ว ขอรับท่านพ่อ ข้ามั่นใจเพราะข้าเผามันเองกับมือและซูเปยเปยก็เอามันออกมาเมื่อนางหมดหวัง เราต้องหาทางกำจัดปมในใจฝ่าบาทให้ได้ ไปนำเหรียญทองไปให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้พวกเขาเขียนข้อความและฟ้องร้องข้า บอกว่าข้าฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองและส่งปรมาจารย์ไปบุกคฤหาสน์ซวนบูและสังหารผู้บริสุทธิ์หลายร้อยคนของตระกูลจินด้วยความตั้งใจและคิดที่จะสังหารซูเปยเปยน้องสาวของข้าข้าบ้าไปแล้ว ทำไมกัน แทนที่จะปล่อยให้คนอื่นจุดชนวนเรื่องนี้เป็นการดีกว่าที่จะจุดชนวนมันด้วยตนเองเพื่อที่จะสามารถชี้นำความคิดเห็นของประชาชนได้ วิธีเปลี่ยนบางสิ่งจากจริงเป็นเท็จคือขยายขยายและพูดเกินจริงจนไร้สาระเพื่อไม่ให้ใครเชื่อ เรื่องจินมู่ฉงเจ้าพร้อมหรือยัง ข้าเตรียมตัวเป็นเวลานานแล้วและได้กำหนดเป้าหมายแล้วทันทีที่เขาเข้าสู่เมืองหลวง กษัตริย์จะให้จินโจเป็นขุนนางแห่งเมืองกระแสน้ำแห่งความพิโรธหนูโจดังนั้นเราจะมาสร้างความเสียหายกัน ขอรับแต่ด้านหน้าของหนิงเจิ้ง อย่าไปสนคำพูดติดอ่างนั่นเลยขอรับ ภายในบ้านตระกูลจิน องค์หญิงสามท่านชอบเนื้อไหม ไม่มีความสุขเลยถ้าไม่มีเนื้อสัตว์ หากฝ่าบาทกินเนื้อมากเกินไปจะเพิ่มความน่าจะเป็นที่จะเกิดนิ่วเช่นกัน ข้าชอบดื่มชาที่เข้มข้น ชาเข้มข้นทำให้สดชื่น ด้วยความคิดของเจ้ามีอะไรอีกที่เจ้าต้องคิดอีกไหมนะ เจ้าทำอะไรเวลาว่างในเวลากลางคืน อ่านหนังสือ ใหญ่โง่นี่ชอบอ่านหนังสืองั้นเหรอ ข้าเคยค้นคว้ามาบ้างแล้วปรากฏว่านางชอบอ่านหนังสือแต่นางอ่านหนังสือเกี่ยวกับการต่อสู้และการฆ่าเท่านั้น โดยเฉพาะตำนานแห่งตงลี่ซึ่งนางอ่านไม่ต่ำกว่า20 ครั้งและตอนนี้นางก็หมกมุ่นอยู่กับยุทธภพสู่ฟากฟ้า เส้นหลางจันทานไร้ขอบเขตเจ้าเป็นคนเขียนงั้นหรือ ตัวตนของนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ได้รับการยอมรับแต่เส้นหลางยังคงสงบ เจ้ากำลังเขียนอะไรอยู่มันไร้สาระมาก ท่านอาจารย์เคยดูยุทธภพสู่ฟากฟ้าและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่ข้าแนะนำไม่รู้จักบ้างไหม อย่าเรียกข้าว่าอาจารย์ คุณป้าอ่านหนังสือเล่มนั้นหรือยัง เจ้าค่ะ นี่เป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่ข้าเคยอ่านยิ่งกว่าตำนานตรงนี้ด้วยซ้ำ ดี โอเคไหมละนั่นเป็นเพียงพอพูดไปเฉยๆ นั่นเป็นเพราะว่าท่านไม่ชอบมันงั้นเหรอ คนของข้าไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะชื่นชมหนังสือดีๆแบบนี้เลย เส้นหลางหนังสือยุทธภพสู่ฟากฟ้าเขียนโดยจินมู่ฉงใช่ไหม ขอรับ ไปบอกให้เขาเขียนภาค2เร็วๆ ถ้าข้าไม่เห็นภาค2ภายใน1 เดือน ข้าจะฆ่าเขาทิ้งซะ ข้าเกือบจะจำภาคแรกได้แล้ว ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ เจตนาข้านี้เจ้าหลิงเหยียนต้องการฆ่าเจ้าอ้วนจริงๆ คำเตือนที่รุนแรงเช่นนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเขา น่าหงุดหงิดเกินกว่าจะคู่ควรกับเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องนี้ เมื่อข้าเห็นเขาข้ากลัวว่าข้าจะฆ่าเขา ถ้าช่วยไม่ได้ถ้าเขาเขียนหนังสือไม่ดีข้าก็จะสังหารให้เขาตายไปซะ โชคดีที่ข้าหล่อไม่ว่าจะเจอนักอ่านที่มีความรุนแรงขนาดไหนก็ตาม ท่านอาจารย์พี่สาวหนิงฮันยังไม่กลับมาเหรอ อย่าเรียกข้าว่าอาจารย์ ท่านป้าหนิงฮันยังไม่กลับมาเหรอ ยัง นางจำเป็นต้องซ่อนตัวจริงๆงั้นหรือ ไม่ใช่ว่าคู่หมั้นของนางตายไปแล้วนี่มันเรื่องอะไรกัน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อแต่งงานคู่หมั้นของนางก็เสียชีวิต นางยังไม่เคยพบเขาเลย การเป็นม่ายเช่นนี้เป็นเรื่องพิเศษทีเดียว ต่างจากข้าข้าไม่สามารถเป็นม่ายได้ แม้ว่าข้าต้องการเป็นม่ายก็ตาม เจ้าหญิงเสือตัวนี้ไม่เพียงแต่หน้าอกใหญ่และไร้สมองเท่านั้น แต่เธอยังมีพิษอีกด้วย อ้า อ้า เจ็บเหลือเกิน มันเจ็บเหลือเกิน ทนอีกหน่อยเถอะ ยังมีอีก2ที่ที่ยังไม่ได้ทำ อ้า เซินหลางรีบช่วยข้าที ให้ตายเถอะผู้หญิงโง่คนนี้ดุร้ายเหลือเกิน ดี เห็นไหมข้าทรมานแบบนี้ทุกวันเลย ไม่กล้าดื่มน้ำเพราะทุกครั้งที่ปัสสาวะจะเจ็บ หากเจ้ารักษาข้าได้ เจ้าจะเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของข้า และข้าสามารถสัญญากับเจ้าได้ทุกอย่าง ไม่ต้องกังวล ข้าจะรักษาเจ้าอย่างแน่นอน